จากจุด Washington Monument เราเดินมาหลายกิโล กว่าจะมาถึงตรงนี้ นี่เป็นคลิปที่2ที่จะมาเชื่อมโยงถึง Lincoln Memorial ไกลมาก เหงื่อแตกเลย แล้วก็ยืนสระน้ำด้านหน้าอยู่ในระหว่างการซ่อมแซม ถ้าให้ดูว่าไกลขนาดไหนนะ นี่คือความสำคัญที่เขาให้ความสำคัญ ว่า ประธานาธิบดีลินคอล์นซึ่งถูกฆาตกรรม ถูกลอบฆ่านะ แต่ความตายของท่านยิ่งใหญ่เป็นรัฐบุรุษ ที่เมืองหลวงแห่งนี้ให้ความสำคัญสร้างเป็นตึก สูงใหญ่ แล้วก็เอาชื่อรัฐต่างๆมากมายนะเพนซิลเวเนีย นิวเจอร์ซีย์ จอร์เจีย คอนเนคติคัต แมสซาชูเซตส์ แมริแลนด์ อะไรอื่นๆอีกเยอะรวมถึงนิวยอร์ก แล้วก็ทำเป็นทางเดินให้คนมาให้เกียรติให้ข้าวอยู่ตรงนี้ อันนั้นก็มองไปเห็นไกลๆรูปของ ประธานาธิบดี ลินคอล์นอยู่ทางนู้น ยิ่งใหญ่มาก เราถ่ายให้ดูเดี๋ยวเราจะไปโหลดใส่ YouTube ให้ดู นะคนที่ไม่ได้มา ก็ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเยอะ ดูไว้ แล้วก็ไปทำที่เมืองไทยเราดีกว่า สร้างคนไทยให้เป็นรัฐบุรุษ แล้วก็ทำให้ยิ่งใหญ่ประมาณนี้ หรือมีอยู่แล้วก็มาทำซะ นี่เป็นคลิปที่2ที่จะถ่ายให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของ เมืองหลวงอเมริกา นะมีเครื่องบินผ่านด้วย มี สวนสาธารณะรอบๆนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมา ให้ดูเป็นภาพกว้างๆ Yes from Australia thank you thank you thank you มาจากออสเตรเลียทักทาย ตอนนี้เราขึ้นมาถึงตรงนี้ละ บันไดสูงมาก ดูซิความสูงขนาดไหน ผู้คน เดินทางมาเพื่อที่จะมา ชื่นชมให้เกียรติยกย่อง บรรพบุรุษของชาติคนหนึ่งนะ เห็นไกลๆละ ถอดเสื้อเพราะว่าวันนี้ร้อน อ้าวก็ได้มาถึงจนได้นะ อันนี้ครบเป้าหมายแล้วมา Washington ดีซีก็มาถ่ายรูปนี้แหละ นะ In this temple at the heart of people from whom to he saved the Union memory of Abraham Lincoln is enshrined forever. อันนี้คือการให้เกียรติสูงสุด ของชาติชาติหนึ่ง ที่ให้ไว้ ผู้คนก็มาถ่ายรูป ไว้เป็นที่ระลึก รวมถึง ตัวเราด้วยในวันที่มีอายุ 57 ปี มาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์อเมริกา ด้วยตัวเอง เดินทางมาอย่างยากลำบาก เหน็ดเหนื่อยบางทีนั่งรถวันหนึ่ง10 12 ชั่วโมง เพื่อให้ความรู้การศึกษากับชาติไทยเราผ่าน YouTube ขอบคุณ YouTube